เชอรี่เข็มอัปสรอวดภาพหวานกับหลานสาวน้องไอริโตเป็นสาวแล้ว นางเอกสาวรุ่นใหญ่เชอรี่เข็มอัปสรสร้างโมเมนต์อบอุ่นหัวใจอีกครั้งล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพคู่กับพี่สาวปูเป้ รามาวดี และหลานสาวน้องไอริลงอินสตาแกรมส่วนตัวภาพที่โพสต์นั้นเป็นภาพของทั้งสามคนในชุดสวย โดยเชอรี่เขียนแคปชั่นติดตลกไว้ว่า รูปคีรูปคู่ลืม รูปกลุ่ม RAMAVADEEPAEAIRISAS now LALLASIRI 2 p a r a s i Super Family Matters ทำเอาแฟนๆ เข้ามากระหน่ำไลค์กันรัวๆ และคอมเมนต์ ชื่นชมความสวยของทั้งสามคน ความสัมพันธ์อันอบอุ่นของครอบครัว ภาพที่โพสต์แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ อันอบอุ่น และสนิทสนมของครอบครัวเชอรี่เข็มอัปสรและปูเป้ รามาวดีต่างก็แสดงออกถึงความรักและห่วงใยที่มีต่อน้องไอริหลานสาวแฟนๆ หลายคนต่างพากันชื่นชมความน่ารัก และความผูกพันของทั้งสามคน น้องไอริโตเป็นสาวแล้ว ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดในภาพคือน้องไอริหลานสาวของเชอรี่ เข็มอัปสรโตเป็นสาวแล้ว ใบหน้าสวยหวานดูโตขึ้นมาก แฟนๆ หลายคนต่างพากัน ชื่นชมความสวยของน้องไอริและแสดงความคิดเห็นว่าน้องไอริดูสวยขึ้นมาก มุมมองของชาวเน็ต มีชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับภาพที่โพสต์ พวกเขาเชื่อว่าเชอรี่ เข็มอัปสรอาจกำลังพยายามส่งสัญญาณบางอย่างผ่านภาพนี้บางคนเชื่อว่าเชอรี่กำลังต้องการแสดงให้เห็นถึงความสุข และความอบอุ่นในชีวิตส่วนตัวเพื่อปกปิดความวุ่นวายในชีวิตจริงอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงมุมมองของชาวเน็ตเท่านั้น ความจริงอาจแตกต่างออกไป สรุป ภาพที่เชอรี่เข็มอัปสรโพสต์แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ อันอบอุ่นของครอบครัว และความสวยของหลานสาวน้องไอริที่โตเป็นสาวแล้ว แม้ว่าจะมีมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนที่ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับภาพนี้แต่ก็ไม่ควรมองข้ามความสุข และความอบอุ่นที่ภาพเหล่านี้แสดงออก